พี่น้องที่รัก น้ำเป็นสิ่งสร้างที่ น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งของพระเจ้า ปกคลุมพื้นที่ประมาณ2 ใน 3 ส่วน ของ พื้นผิวโลกของเรา แน่นอนเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากน้ำ แต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่พร้อมกับน้ำได้เช่นเดียวกัน น้ำเป็นพลังธรรมชาติที่ ทรงอานุภาพยิ่งใหญ่ และก็เร้นลับ ซึ่งสามารถหมายถึงทั้งชีวิต และก็ความตาย สำหรับเราผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ พ่อคิดว่าบรรดาพระสาวกในพระวรสารวันนี้ เข้าใจน้ำเป็นอย่างดี เพราะว่าพวกท่านส่วนใหญ่เป็นชาวประมง พวกท่านคลุกคลีอยู่กับน้ำตลอดเวลา น้ำเป็นแหล่งที่ พวกท่านหาเลี้ยงชีพ และก็ ทำรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัว สำหรับพวกท่านน้ำจึงหมายถึง ชีวิต แต่แล้วเหตุการณ์ที่พวกท่านไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ใน ค่ำของวันหนึ่ง ขณะที่พวกท่านกำลังแล่นเรือ เพื่อข้ามทะเลสาบกาลิลี ซึ่งพวกท่านเองรู้จักและก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี เกิดลมพายุ พัดเข้าเรือ ทำให้เรือของพวกท่าน ต้องแล่นโต้คลื่นอย่างหนักเพราะทวนลม น้ำที่เคยเงียบสงบ เวลานี้กำลังคำรามอยู่ใต้ท้องเรือ และก็สาดเข้ามาในเรือเป็นระยะระยะ บรรดาพระสาวกรู้ทันทีว่า น้ำที่เคยหมายถึงชีวิต เวลานี้ มันสามารถหมายถึงความตาย สำหรับพวกท่านได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม พวกท่านรู้สึกแปลกใจมาก เมื่อมองเห็นพระเยซูเจ้า กำลังเดินตรงมาหาพวกท่าน บนทะเลสาบอย่างปลอดภัย และก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย ตอนแรกบรรดาพระสาวกนึกว่าเป็นผีเสียด้วยซ้ำไป แต่เมื่อตระหนักว่าเป็นพระเยซูเจ้า ไม่ใช่ผี อย่างที่พวกท่านคิด ความหวาดกลัวของพวกท่าน ได้จางหายไป แล้วก็จิตใจของพวกท่าน ได้พบกับสันติสุขอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า นักบุญเปโตรยังรู้สึกไม่พอใจ เพียงแค่นี้ ท่านปรารถนาบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่า ที่ท่านได้เห็น ท่านคาดหวังว่า พระเยซูเจ้าจะทรงกระทำกิจการน่าอัศจรรย์บางอย่าง สำหรับท่าน พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านปรารถนาให้พระเยซูเจ้า ทำให้ท่านสามารถเดินบนน้ำได้เหมือนพระองค์ ด้วยเหตุนี้เองท่านจึงทูลพระองค์อย่างตรงๆว่า พระเจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์ ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด และก็อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆอย่างน่าประหลาดใจ พระเยซูเจ้าตรัสกับท่านว่า มาเถิด นักบุญเปโตรจึงรีบลงจากเรือ และก็เดินบนน้ำไปหาพระองค์ แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิด ท่านทำไม่ได้ เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงทำ ท่านเริ่มจมลง เพราะขาดความเชื่อ เพราะคิดว่าบางทีพระเยซูเจ้าทรงกระทำตามข้อเรียกร้อง ที่อาจจะไม่เหมาะสมของนักบุญเปโตรเนี่ย เพราะพระองค์ทรงปรารถนา ที่จะให้บทเรียนบางอย่างแก่ท่าน รวมทั้งแก่พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย นั่นคือ พระองค์ต้องการอยากจะบอกว่า จงพอใจ กับวิถีทางที่พระเจ้าทรงทำ และก็อย่าเรียกร้องให้พระองค์ ทำบางสิ่งบางอย่างตามวิถีทางของเรา เพราะคิดว่าบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่แม้แต่ประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ อย่างเอลียา ในบทอ่านแรกเนี่ยต้องเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน ประกาศกท่านนี้ เพิ่งเป็นประจักษ์พยานถึงพระอานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงส่งไฟมาจากสวรรค์ ลงมาเผาผลาญโค ที่ใช้เป็นเครื่องบูชา เพื่อตอบสนองคำอธิษฐานภาวนาของท่าน เหตุการณ์ที่น่าทึ่งนี้เกิดขึ้น หลังจากที่บรรดาประกาศกเท็จของพระบาอัล ได้วอนขอเทพเจ้าของพวกเขาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ก็ไร้ผล จนเป็นเหตุให้พวกเขา ถูกประชาชนชาวอิสราเอล ที่มาชุมนุมกันบนภูเขาคาเมล ในวันนั้นฆ่าตาย และเมื่อกษัตริย์อาหับ นำเรื่องนี้ไปแจ้งให้พระนางเยซาเบล พระมเหสีของพระองค์ทรงทราบ พระนางทรงโกรธประกาศกเอลียาเป็นอย่างมากและก็สาบานว่าจะเอาชีวิตของท่านให้ได้ และก็ด้วยเพราะความหวาดกลัว ประกาศกเอลียา จึงหลบหนีไปอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ในภูเขา โฮเรฟ ที่นั่นท่านก็คาดหวังว่า พระเจ้าจะทรงแสดงพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ แก่ท่าน ในลมพายุ ที่พัดแรงกล้า ในแผ่นดินไหว และก็ในไฟ แต่ดังที่พวกเราทราบพระองค์ไม่ได้ทรงประทับ อยู่ในปรากฏการณ์เหล่านั้น สุดท้าย ท่านกลับได้พบพระองค์ ในเสียงกระซิบเบาๆจากเหตุการณ์ครั้งนี้ประกาศกเอลียาเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ว่า ท่านต้องพอใจ กับวิถีทางที่พระเจ้าทรงเลือกที่จะกระทำกิจการต่างๆ เพราะคิดว่า บางครั้งเนี่ย เราอาจปรารถนา ให้พระเจ้า กระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเรา ในวิถีทางที่พิเศษ และก็น่าทึ่ง อย่างเช่น ทำให้เราสามารถเดินบนน้ำไปหาพระองค์ เหมือนกับที่นักบุญเปโตรได้ขอพระเยซูเจ้าให้ทรงกระทำเพื่อท่าน แต่สิ่งที่ดีที่สุด ที่เราควรทำคือ เราต้องอยู่ในเรือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระศาสนาจักร จำไว้เสมอว่า พระศาสนาจักร จะไม่มีวันจม แม้ต้องเผชิญกับคลื่น และก็พายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงมากแค่ไหนก็ตาม หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกสับสน และก็รับไม่ได้กับเรื่องราวที่เป็นที่สะดุดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรของเรา แต่พระศาสนาจักรของเรา จะไม่มีวันพลิกคว่ำ ลงเป็นอันขาด เหมือนที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสัญญา กับนักบุญเปโตรว่า ประตูนรก จะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรา ยังไม่จากไปไหน และก็ยังคงอยู่ในพระศาสนาจักร เรามั่นใจได้ว่า ชีวิตของเราจะปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะพระศาสนาจักร และก็ในพระศาสนาจักรของเราเนี่ยเราสามารถ พบพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระทัยดีของพวกเราได้ตลอดเวลา ความจริงประการหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือ วิถีทางของพระเจ้านั้นแตกต่างจากวิถีทางของมนุษย์ และก็ในพระศาสนาจักรพระองค์ทรงกระทำกิจการต่างๆตามวิถีทางของพระองค์ไม่ใช่ตามวิถีทางของเรา เราไม่ควรคาดหวังว่า พระองค์จะทรงแสดงพระอานุภาพของพระองค์ ให้เราเห็นในรูปแบบที่น่าอัศจรรย์ใจ เหมือนที่พระองค์ทรงแสดงให้ชาวอิสราเอลได้เห็น โดยส่งไฟจากฟ้า ลงมาเผาผลาญเครื่องบูชา ของประกาศกเอลียาตามที่ท่านได้ทูลขอ เราต้องไม่ลืมว่า วิถีทางของพระเยซูเจ้านั้นเรียบง่าย เหมือนเสียงกระซิบเบาๆ พระองค์ทรงเลือกที่จะตรัสกับเรา ไม่ใช่ในลมพายุที่พัดแรงกล้า แต่ในถ้อยคำ ธรรมดาของมนุษย์ ที่ได้รับการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พระองค์ทรงเลือก ที่จะมาหาเรามาพบเราเนี่ย ไม่ใช่ในเสียงที่น่าตื่นตระหนกของแผ่นดินไหว แต่ในรูปปรากฏธรรมดา ของปัง และก็เหล้าองุ่น ซึ่งกลายเป็นพระกายและก็พระโลหิตของพระองค์ พี่น้องที่รัก สิ่งที่พระเยซูเจ้า ทรงต้องการบอกเราในวันนี้คือ ในทุกสถานการณ์ที่ พลิกผันของชีวิตเนี่ย และก็ในทุกเหตุการณ์ที่นำความทุกข์ยากลำบากมาสู่ชีวิตของเรา เราสามารถพบพระองค์ ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้เสมอ เมื่อใดก็ตาม ที่เราต้องการพระองค์ แต่สิ่งที่จำเป็น และก็ขาดไม่ได้ก็คือ เราต้องคงอยู่ในเรือ หรือว่าในพระศาสนาจักร เป็นศิษย์ที่ดี และก็ซื่อสัตย์ของพระองค์ในพระศาสนาจักร ซึ่งเราเชื่อว่าหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์ สากล และก็สืบเนื่องจากอัครสาวกแห่งนี้ตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน